สำหรับเรื่องของบุคคลตัวอย่างวันนี้แต่ความจริงเดิมทีเดียวผมตั้งใจไว้ว่าจะขอจบเรื่องการตายไปสักทีหนึ่งแต่แต่ว่าก็มาคิดดูแล้วถ้าไปจบเพียงแค่ตอนที่ห้าท่าน,นหลาลายก็เลยก็จะไม่เข้าใจว่าความประสงค์ในการเล่าเรื่องการตายนี่มีประโยชน์อะไรบ้าง ความจริงความประสงค์ในการเล่าเรื่องที่ผมตายมาแล้วถึงห้าตอนความประสงค์ก็มีว่าเพื่อจะให้ท่านได้รับการศึกษาว่าการตายนี่มันตายกันได้จริงๆแล้วก็สำหรับเรื่องการตายเราก็สามารถที่จะระงับทุกขเวทนาได้ด้วยอำนาจของสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา ตอนนี้เป็นผลอ้านหนึ่งที่มีความต้องการในขั้นสุดท้ายแ,แต่แต่ว่าในระยะต้นที่มีความมุ่งหมายก็เพื่อจะแนะนำบรรดาท่านหลายให้รับทราบว่าการเจริญเพื่อกรรมาฐานแม้แต่เพียงตอนต้นคือว่าในตอนต้นนั้นผมเป็นเด็กเป็นเด็กเล็ก แล้วก็พระบรรดาท่านแม่ก็สอนได้เพียงคำว่าพุโทโธคำว่าพุโทโธนี้ดูเหมือนว่าบรรดาท่านที่นักปฏิบัติทั้งหลายบางสายจะมีความรู้สึกว่าต่ำเกินไปเพราะผมเคยได้ยินบางท่านบอกว่าเวลานี้ผมปฏิบัติเลยพุโทโธไปแล้ว สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเหตุหนักใจอยู่นิดหนึ่งแต่ว่าช่างันเถอะมันเป็นเรื่องของอารมณ์แต่ละท่านแต่ละบุคคลทีนั้นในตอนเด็กที่มาบันไดนท่านแม่ของผมสอนให้คำใช้คำภาวนาว่าพุทโธตอนนั้นก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าคำภาวนาว่าพุทโธนี้จะดีจะวิเศษอย่างไรอันนี้ผมไม่ทราบ ทราบแต่เพียงว่าท่านแม่ต้องการให้ภาวนาอย่างนั้นแต่ถ้าหากว่าขัดคำสั่งนั่นก็หมายความว่าจะต้องโดนไม่เร็วจังคำภาวนาตอนนั้นจึงคชื่อว่าเป็นภาวนากันไม่เร็วมากกว่าจิตที่จะประกอบไปด้วยศรัทธาอย่างที่ท่านทั้งหลายปฏิบัติกันเวลานี้ยังไม่มี แล้วตอบมามนสมัยเมื่อเวลาใกล้จะตายครั้งที่หนึ่งตอนนี้ร่างกายเต็ไมไปด้วยทุกเวทนาอย่างสาหัสเราตอนนี้ท่านทั้งหลผมต้องการสรุปจะให้ท่านหลานท่านทั้งหลมีความเข้าใจว่าอาริยสัจท,ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวาว่าชาติพิทุคาความเกิดเป็นทุกข์ เี่ราปิทุขาความแก่เป็นทุกข์เพราะนำปิุุขังเวลาใกล้จะตายทุกขเวทนามันหนักอันนี้ผมไม่แปลว่าความตายเป็นทุกข์ถ้ามันตายไปเสียจริงๆมันก็จะสุขจะทุกข์เราก็ไม่รู้นี่ก่อนจะตายนี่มันทุกขหนักทุกขเวทน,นาเบียดเบียนอย่างหนักแม้แต่ผ้าน,นุ่งก็ไม่สามารถจะขมดได้ เขมไข่ก็รัดไม่ได้ตอผ้าวางไว้เฉยๆนี่เป็นอันว่าขันห้าหนี่มันไม่ได้เป็นประโยชน์มันเป็นทุกข์จริงๆนี่ทุกเวลานั้นทั้งปวดทั้งเสียดทั้งอืดท่านลองนึกปรับตาดูกันแล้วกันนึกดูว่าการปวดอาการเสียดอาการอืดอย่างนี้เนี่ยมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ และปวดจึงกระทั่งแม้แต่ผิวหนังผนังท้องไม่สามารถจะขมวดผ้านงได้ไม่สามารถจะรัดช้ำขัดเบาๆได้ต้องเอาว่าผ้าวางแปะไว้เฉยๆเป็นการป้องกันความอาอและในระหว่างนี้เองท่านแม่ของผมก็นำเอาพระพุทธร,รูปองค์ที่ผมรักที่สุด เธอเป็นพระทองคำ <c oughs> พระทองคำนี่ผมรักมากแต่ความจริงจะเป็นทองคำล้วนหรือเป็นสีทองคำก็ใช้ได้เพราะต้องการแต่ว่าพระองค์นั้นเป็นพระทองคำเป็นทองคำแท้เอามาตั้งไว้ความสวยงามของพระเป็นเครื่องจับใจแล้วท่านแม่ก็บอกแต่เพียงว่าลูกจงภาวนาไว คำว่าพุโทโธให้ภาวนาไว้เมื่อภาวนาแล้วพระจะสามารถทําให้ลูกหายจากทุกขเวทนาคือหายจากการปวดท้องได้เ่าใสความเชื่อตอนนี้ความจริงศรัทธานี่มีประโยชน์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้เป็นผู้มีศรัทธาผมก็ภาวนาตั้งใจภาวนาแบบจริงจัง แต่ว่าไม่ได้ภาวนาเพื่อจะเข้าฌานตั้งใจภาวนาให้มันหายเจ็บหายปวดตอนนี้เองขณนะพระอาศัยจิตตั้งใจจิตตั้งเอาไว้แล้วว่าต้องการจะห,หายเจ็บหายปวดคิดว่าพระนี่จะช่วยให้หายเจ็บหายปวดได้เลยหายจากทุกขเวทนาได้มันเป็นผลพลอยได้สำหรับท่านผู้ฉจลาดที่มีการสอนแบบนั้น ถ้าว่าท่านสอนบอกว่าจะให้ไปสวรรค์ปณิพานธ์มันเสร็จไม่มีทางเพราะเด็กไม่มีความเข้าใจเมื่อภาวน,นาไปภาวน,นาไปไอาการปวดก็คลายตัวไปทีละน้อยเดนน้อย,นอยจนกระทั่งอาการปวดหายไปความจริงมันไม่ได้หายตอนนั้นจิตเป็นสมาธิ นี่ผมอยากจะแนะนำท่านในจุดนี้ว่าร่างกายมันเป็นทุกข์จริงๆในเรียสัตว์เมื่อท่านฟังไปแล้วจงเอาใจเข้าไปจับไว้ในจุดนี้ด้วยว่าไอการเกิดของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นสุขยามที่มีชีวิตอยู่ทรงชีวิตอยู่ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ทุกเพือบความหนาวความร้อนความหิวความกระหายความกระทบกระทั้งกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจทุกจากความปรารถนาไม่สมหวังทุกจากกิจการงานที่เราจะต้องทำมันทุกไปทุกอย่างแล้วก็ยังแถมทุกจากโรคภัยไข้เจ็บที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะพูดให้มันรู้เรื่องได้ด้วยว่าจงจะเจ็บเลยจะปวดเลยนี่มันไม่เคยยอมเป็นอันว่ามันมีทุกจริงคอยจําไว้ด้วยแต่ว่าทุกตอนนี้ถ้าเราสามารถจะ,จะเจริญสมาธิจิตเอากันแบบจริงจังอย่างสมัยผมเป็นเด็กผมไม่ได้อดท่านนะเล่าฟังถึงว่าผลไม่เข้ามาถึง มันนึกไม่ถึงเลยว่าการเจ็บปวดมันจะหายไปได้ในเมื่อจิตเข้าไปจับอารมณ์พระคือภาพของพระเขาจิตจับเฉพาะที่พระอย่างเดียวโดยตั้งใจว่าขอพระพื่อขอหลวงพ่อจงทําให้ร่างกายเข้าไปเจ้าเนี้หายจากการเจ็บปวดในใช้คาํำพูนาพุทโธสักประเดี๋ยวเดียวอารมณ์ก็คลายตัวจากการเจ็บปวดจนกทั่งไม่ปวด นี่ที่พูดตอนนี้เราก็เป็นการต้องการแนะนำท่านว่าการศึกษาในพื่กรรมฐานถ้าเราใช้ตำหลักวิชาเราก็ต้องมาพูดกันว่าจริตมีอะไรบ้างจริตของเราอย่างนี้เราต้องใช้อะไรเป็นเครื่องบังคับด้วยใช้อะไรเป็นเครื่องสนับสนุนเราต้องละนิวรห้า นี่เป็นหลักการแต่ว่าผลแนการปฏิบัติเราไม่รู้ไม่ชี้มันซะเลยก็ยังได้มันจะมีอจริตว่ายังไงก็ตามจริตอะไรก็ช่างนิวรมันจะมีอะไรก็ช่างไม่สนใจมันซะเลยสนใจมันอย่างเดียวว่าคำภาวนาหรือการพิจารณาที่เราพอใจเท่านี้แหละนิวรมันก็หนีเตลิดเปิดเปลงไปเอง เน่นก็บรนดาจริตทั้งหลายก็ไม่ต้องมีความหมายใช้อารมณ์ให้มันจริงมันจังก่อนเจ็บไข้ไม่สบายแต่ว่าเวลานั้นก่อนป่วยไข้ไม่สบายเนะ่ผมไม่เป็นเรื่องเลยครับคำว่าไม่เป็นเรื่องก็หมายความจะไปทำสมาธิยิงตั้งเก้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีจะนั่งคัตมาตนั่งสมาธิอะไรไม่มีผมไม่เคยมี เคยจำได้แต่เพียงว่าผมกลัวผีนี่ท่านแม่แต่บอกว่าพุทโธเนี่ยกันผีได้ท่านฉลาดสอนนี่ไม่ใช่หมายความว่าท่านเป็นแม่ผมแล้วก็ท่านยกย่องไม่ใช่อย่างนั้นแต่ท่านมีหลวงพ่อปานเป็นสปอนเซอร์เราแนะนำท่านหลวงพ่อปานท่านสอนมายัางไงท่านก็ว,ว่าไปอย่างนั้นแต่บอกพุทโธในี่กันผีได้ผีกลัวพุทโธอ้าว เวลาเราจะเดินไปไหนกลางวันก็ดีกลางคืนก็ดีก็กลัวไอ้กลางวันก็ยังกลัวมืองดีเทินเดินไปคนเดียวในเข้าไปในสวนเข้าไปในทุง่งหางบ้านไปนิดหน่อยถึงอะไรแกลกๆก็กลัวผีก็ต้องภาวนาวพุทโธตอนนั้นเป็นการภาวนาพุทโธกันผีตอนที่ป่วยหนักๆเป็นกาภาวการเป็นการภาวนาพุทโธเพื่อให้โรคหาย ความมุ่งหมายไม่ได้คิดว่าจะไปสวรรค์จะไปนิพพานตรงนี้แหละท่านหลายต้องการให้ท่านจําไว้ว่าท่านพอใจในกรรมฐานกองไหนที่ท่านรักที่สุดที่สอนกันมาแหมผมอยากจะพูดว่าผมสอนแบบน้ําท่วมทวุ่งพกบุงหลงเหลงสอนกันมาซะจนไม่มีที่จะสอน สำหรับตำรามันกมม็ม่มีที่สอนเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยก็สอนกันด้ที่สอนกันไปอย่างนั้นเพื่อความเข้าใจแล้วก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายเลือกว่าตอนไหนได้ที่ท่านชอบใจเลือกเอาตอนนั้นโดยเฉพาะเท่านี้พอเอารณมจับเข้าไว้ให้มีการส่งตัวให้จิตทรงสมาธิไม่ยามที่ไม่ป่วยจิตจะมีความสุข อารมณ์ที่เป็นอกุศลจะเข้าไม่ถึงเวลาที่ป่วยไข้ไม่สบายมันจะสามารถระง,งับทุกขเวทนาได้เมื่อทุกขเวทนาระง,งับไปแล้วจิตใจมันก็เต็มไปด้วยความปลดปลงจิตใจก็เต็มไปด้วยความชุ่มชื่นตอนนี้อารมณ์ของสมาธิมันรวมตัวถ้าอารมณ์เป็นอุปจารสมาธิ เราก็จะเห็นภาพที่ผ่องใสนั่นก็คือภาพของเทวดาบ้างภาพของพรหมบ้างภาพของพระบ้างแต่เรื่องภาพนารกไปเห็นแน่เพราะว่าอารมณ์จิตถ้าเป็นกุศลเสร็จแล้วถึงแม้ว่าตอนก่อนเราจะเลวแสนเลวประการใดก็าตามทีที่องค์สมเด็จพระจินศสีทรงตรัสว่าจิตเตสังคิตเททุกติปาติกังขาย ถ้าจิตเศร้ามองเราก็ไปอบายภูมิจิตเตะสังคีติเ,สเทสสุขติปาริกัางขาถ้าติตจิตไม่เศร้ามองมีอารมณ์ผ่องใสคืออารมณ์ใจของเราเกาะกุศลก็ไปสู่สุขตินี่จิตเรามันดวงเดียวมันรับอารมณ์ได้อย่างเดียวถ้าจิตรับกุศลเข้ามาแล้วกุศลมันก็เข้าไม่ได้ ตอนนี้ถึงแม้ว่าก่อนที่เราจะตายจะสร้างความดีขนาดไหนก็ตามถ้าอารมณ์อกุศลมันเข้าไปเกาะจิตเสียก่อนตายแล้วก็ตายไปในในระหว่างที่จิตเกาะในอารมณ์ที่เป็นอกุศล <c oughs> เราก็ไปสู่ไบยมูมดูดตัวอย่างพระนางนพนางมณีกาเทวีแม่เอสีเข้าไป,จาปเจริญเสนทธิโกศล เป็นคนดีแสนดีให้ทานเป็นอย่างมากมีความเลื่อมใสในพระรัตนตรยัยมีความคเคารพ็นสามีเป็นอย่างมากแต่ว่าเวลาอยาตายจิตไปเกาะอ,อารมณ์ที่เกาะเท้าสไปกระทบเท้าสามีคขน,นิดเดียวอารมณ์เศร้าหมองตายแล้วต้องประตกไปน,นรก แต่งตัวเป็นนางฟ้าสวยสดงงามแต่ขาข้างฟ้าที่สะดุดเท้าสามีไปจุ่มอยู่ในนรกเจ็ดวันของมนุษย์นี่เป็นเพราะอารมณ์เศราหมองมาพ้นเจ็ดวันแล้วเธอก็ไปสู่สวรรค์ยันดาว,วดิงสเทวโลกเป็นอนุว่าท่านทั้งหลายเวลาที่ปฏิบัติปกรรมฐานเราไม่ต้องใช้อารมณ์มากก็ได้ ไม่ต้องไปนั่งดูว่าเวลานี้มันมีจริตอะไรแล้วก็นิวนรณ์อะไรมันมีแค่ไหนช่างมันไม่ต้องสนใจฝากใจไว้เฉพาะแต่คำภาวนาและการพิจรารณาในด้านสมถกรรมฐานนวิปัสนากรรมฐานอย่างเดียวมุ่งจิตจับอย่างนั้นให้ตรงเอากันแบบจริงจังวิธีแบบจริงจังนี้ไม่ใช่นั่งมาให้ใจ จะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ให้อารมณ์มันจับไว้โดยเฉพาะจะไปไหนมาไหนอารมณ์จับไว้แบบสบ,สบายๆไม่ใช่ไปเครียดไอ้แบบเครียดนี่ผมไม่เห็นด้วยนะผมไม่เคยปฏิบัติเครียดกับใครเขาใช้มัติมาปฏิปทาใชอารมณ์แบบอารมณ์แบบสบายๆให้ทรงอารมณ์ไม่อย่างใดอย่างหนึ่ง นี่สามารถจะบรรเทาหรือทำลายทุกขเวทนาให้พินาศไปได้โดยเราไม่ยอมเสวยทุกขเวทนาเลยในขณะนั้นเลยจุดหนึ่งที่ผมเคยวินิฉัยอยู่เสมอว่าตามแบบท่านบอกว่าคนจะได้มโนวิธิคนดีจะได้ทิฏฐิขุยานคนดีต้องใช้กระสิงกรองนั้นใช้กระสิงกรองนี้ แต่เนื้อแท้จริงๆในปัจจุบันนี้แม้แต่เด็กอายุแปดขวบเจ็ดขวบสิบขวบสามารถได้ทิพย์ยคุยานแบบแจ่มใสโดยไม่ต้องตั้งท่าต่งางๆเธอไม่ได้ทำกระสงกระสินขายภาวนาว่าพุโทโธก็ภาวนาไปยังกระทัยดังกระทั่งได้มโนวยิธิก็มีเด็กผู้หญิงเจ็ดขวบในปีนี้มาพบกัน เธอภาวนาเพียงแค่พุโทโธดีสี่ห้านาทีเท่านได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเด็กไม่มีนิวรณ์อารมณ์ที่จะต้องฆ่านิวรณ์ไม่มีคือเด็กไม่มีกังวลจะมีกินไม่มีกินเธอไม่รู้คิดว่ามันมีกินเสเรยจะมีใช้หรือไม่มีใช้เธอก็ไม่รู้คิดว่ามันมีใช้เรื่อยเพราะผลที่เพิ่งได้มาจากวิดามารดา ดังนั้นการภาวนาของเธอว่าพุทโธจึงมีผลได้มโนยิธิในเด็กผู้หญิงสามารถถอดอธิษมาในกายไปในภพต่างๆได้ตามอธัธยาศัยในการไปนี่ก็คือไปจับจุดเอาพระองค์หนึ่งองค์ใดมีพระอยู่หนึ่งองค์พาเที่ยวไปในที่ต่างๆอพูดั้งตอนนี้ ผมก็รู้สึกเสียดายวิชามาโมยิทิเรื่องในปีสอนเก้าสอนคนไม่ได้เยอะได้ง่ายๆแต่ต่อมาภายหลังนี่รู้สึกว่าทำสอนเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ถ้าวิชานี้แต่ใครสามารถจะทําได้ซึ่งเป็นวิชารัดผมก็จะดีใจมากเวลานี้ผมก็ไม่สอนแล้วทั้งนี้เพราะไดมันเหนื่อย มันเหนื่อยทั้งกายทั้งคุมก็ทุกคนดีไม่ดีก็แหมเมื่อก็แย่เหมือนกันเสี้นได้วิชาความรู้ที่พยายามหามาตอนนี้ก็ยังเหลือวิชาความรู้อีกนิดอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นมโนวิธีพิเศษเหมือนกันแต่น,นี้เวลาเรียนต้องมีเพื่อนเรียนเพราะว่าถ้าในกอจะไปในขอก็เป็นครูในขอจะไปในก,ก็ต้องเป็นครู เ่เรียนหลายๆคนก็ได้แต่ว่ามันไม่สนุกเพราะว่าถ้าทำได้แล้วพอจะไปได้เวลานั่งภาวนาอยู่อย่างนั้นพอจะไปได้ตัวก็ลม้มลงลม้มลงเหมือนคนหลับแล้วก็ไปได้ตามที่จิตตังตั้งใจไว้เดิมนี่มันก็ดีสู้แบบก่อนไม่ได้แบบก่อนพูดกันได้ไปทั้งไหนแล้วพบอะไรแล้วคนข้างๆคุยได้ แต่ว่าวิชาหลังนี้มันเหมือนกับคนหลับไปซึ่งคนอื่นรับทราบไม่ได้แต่ก็จะลองลองดูจะลองลองดูสักหน่อยเพราะมันไม่เหนื่อยถ้ามีโอกาสมีท่านลองถ้าทำได้ก็เกิดประโยชน์ใหญ่เหมือนกันเพราะว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยผมต้องการให้ท่านไปเห็นเองได้ด้วยผมไม่อยากจะมานั่งจำจีจำชัย บอกไอ้นนมีอย่างนนนี่มีอย่างน,น,างนี้ผมก็แยกอยู่คนเดียวท่านกผมไปไม่ได้แล้วบรสุดก็ต้องนั่งสงสัยผมไม่ต้องการให้ท่านสงสัยอันนี้ไว้โอกาสหลังนี้เรามาดูกันต่อไปว่าอารมณ์ของผมหลังจากที่ตายไปแล้วครั้งแรกผมก็สามารถจะใช้มโนมยิทธินี่ผมใช้อะไร ตอนนี้ผมมาสรุปให้ท่านคิดให้ฟังให้ฟังว่าผมใช้อะไรมโนวิจิตรผมก็ว่าพุทโธอย่างเดียวเพราะว่าคุณลุงผู้นั้นท่านบอกว่าหนูถ้าอยากจะมาหาลุงมาไลหนูก็ภาวนาว่าให้ภาวนาว่าพุทโธจิตถึงจุดนั้นถ้าไม่ได้บอกว่าจิตถึงฌานสมาบัติ บอกว่าถ้ารมจิตถึงจุดนั้นแล้วหนูจะมาได้ทันทีนี่เพราะสายว่าจิตเคยท่องเที่ยวไปแล้วความเชื่อมั่นมีอยู่ว่าที่นั่นมีจริงถ้ารมถึงจุดนั้นมันก็เป็นของไม่ยากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะมีอารมณ์รักคือรักสิ่งนั้นว่าเราเคยไปแล้วและอยากจะไปหาท่านหลวง เวลาจะไปพมนทำยังไงร,รู้ไหมพว่านอนส่งเด็ดพไม่นั่งไม่นึ่งกับใครเขาหักไอ้นั่งสมาธินั่งประเพียบนั่งกักตาม,มาตมาทาไมเอาเพราไม่ได้เรียนมานี่นอนสบ,บายดีนอนไปลมมันตรงจับคำว่าพุทโธระยะแรกๆก็ใช้เวลาสักสองสามนาทีก็ไปได้แต่ต่อมาไปสักครั้งสองครั้งคราวนี้พอน,นึกปับไปเลย จิตมันมีการคล่องตัวที่เรียกว่านาวสีไอการคล่องตัวนึกเพื่ออะไราไปถึงท่านลงทันทีนี่เป็นอันว่าผมคิดว่าที่ท่านสอนว่าต้องใช้กระสินอย่างนั้นอย่างนี้ในมิสุติมรักท่านใช้คําว่าอาธิกะบุคคลหมายความคนที่เริ่มต้นที่จะพึงปฏิบัติ ต้องใช้กระสินก่อนนั้นกอนนี้แต่นี้คนที่ทําอย่างนั้นไม่ใช่เริ่มตนนี่อย่างผมภาวนามาตั้งแต่เด็กไม่เริิมตนเื่อทั้งนี้ก็หมายว่าถ้าอารมณ์สมาธิเราเข้าถึงจุดนั้นจะใช้กระสินหรือไม่ใช้กระสินก็ตามนี่เด็กสองสามคนที่ผมบอกว่าเวลานี้นะไม่ใช่เวลาไหนเด็กผู้ชายเจ็ดขวบหนึ่งคน แล้วก็สิทธิควบหนึ่งคนสองคนพี่น้องได้ทั้งทิพยุคุยานและมนโนมยิธิเธอก็ภาวนาว่าพุโทโธเด็กผู้หญิงอายุเจ็ดปีนั่นก็ภาวนาว่าพุโทโธก็เลยผมเองมีความเข้าใจมานานแล้วว่าเรื่องใช้ทิพย์ิคุยานก็ดีมนโนยิธิก็ดี จะใช้อะไรก็ได้ถ้าสามารถควบคุมกําลังใจให้เข้าถึงสมาธิจุดนั้นถ้าเข้าถึงจุดสามารถทําได้ถ้าสามารถไปได้นี่จุดหนึ่งที่ต้องการสรุปเพื่อเป็นการแนะนำท่านว่าถ้าจะเอาอะไรก็เอากันจริงจริงจังๆอย่าสักแต่เพียงว่าทำนี่สำหรับเมื่อผมไปได้แล้วอย่างนั้น ความจริงชาโลกีเนี่ยเรามารู้กันตอนเป็นพระชาโลกีในจ่จะว่าดีก็ไม่เชิงนะครับหลังจากนั้นแล้วมาความเป็นหนมเกิดขึ้นทั้งทั้งที่ผมไปเที่ยวนระกอยู่ได้เสมอสมอผมก็ยังสร้างความระยำอยู่ตลอดเวลาเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่ใช่อารมณ์ของพระอริยเจ้าถ้าเป็นพระอริยเจ้าแล้วเขาไม่สร้างความระยำ อย่างไปช่วยตำรวจประหัดประหารฆ่าคนร้ายและนอกจากนั้นสิ่งที่บรรดาท่านแม่ก็ดีท่านยายก็ดีที่คิดว่าผมคงจะมไม่ไม่มีโอกาสบวชกับเขาก็คือตัวที่เรื่องเรื่องที่ผู้หญิงเขามีความเมตตามากบรรดาท่านทันหลายท่านสตรีท่านจะมีความเมตตาปราณีจริงๆ คือเรื่องคนรักนี่ไม่ได้จนเลยสมัยนั้นไอเรื่องคนรักใหม่จนนี่มันเป็นโทษกาเมเตอนนี้ที่มันก็จอมจอมชั่วเหมือนกันเนื่องจากเหเห็น,นว่าเรื่องชาญโลกีถ้า่าถึงมารายทรงได้ดีขนาดไหนก็ตาม เมื่ออารมณ์มันปลดจากชานแล้วมันก็สามารถจะน้อมนําเอาสิ่งที่เป็นอกุศลมาใช้อีกจะสามารถจะทําตนให้ลงนรกก็ได้นั่นทั้งๆท,ท,ที่ไปดูนรกมาเกือบทุกวันน่ะยังสามารถสร้างความชั่วได้ตอนนี้ก็อย่าอย่าเตือนท่านทางไหลว่าท่านทางหลจงอย่าลหลงไหลเรื่องทิ่เตียงเดชให้มากนะัก อย่าปรารถนาความวิเศษในเรื่องฌานโลกีเพราะว่ามันหนีนรกไปคนมันยังสร้างความชั่วอยู่ถ้าเรามีความปรารถนาดีจริงๆก็ควรจะมุ่งเข้าไปตัดสังโยสมามรายการท่านมันใช้เวลาน้อยกว่าดีกว่า ดีกว่าด้วยคือสามารถตัดสังโยชน์สามารายการได้อบายภูมิทั้งหมดบาปกรรมใดใดที่เราทํามาแล้วมันก็สลายตัวตอนนี้สําหรับชานโลกีนี่มันได้ขนาดนั้นยังมาสร้างบาปยิงยิงยิงแต่ถต่ว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกเวลาที่ควบคุมกําลังจิตจะใช้ขึ้นมา,มาอะไรมันก็ใช้ได้ทันทีนี่เป็นอันว่าเวลาที่จะใช้อารมณ์นี่มันมีความเข้มแข็ง เืมีความชินมีการคล้องตัวสามารถทำลอยทาลายนิวรณ์ที่จะมากัน้นอารมณ์ที่จะไม่ทำให้จิตไม่เข้าไปสู่ฌานนิวรณ์ไม่สามารถจะมาได้นี่มันใช้ได้จ,จะเฉพาะกิจเป็นอันุ่าผลดีน้อยไปอาราสํารับวันนี้การสรุปวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะเวลามาหมดแล้วพรุ่งนี้ฟังกันใหม่